สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สู้ชีวิตไม่อายทำกิน หารายได้เสริม สู้โควิด ต่าย อรทัย ขายของ หารายได้เสริม เรียกได้ว่าเป็นนักร้องขวัญใจมหาชนเลยก็ว่าได้ สำหรับนักร้องลูกทุ่งเสียงหวาน และมีความเรียบร้อยอยู่ในตัว เป็นคาแรคเตอร์ของเจ้าตัวไปแล้ว สำหรับต่าย อรทัย ดาบคำ เจ้าของฉายา สาวดอกหญ้า และราชินีลูกทุ่ง เป็นนักร้องลูกทุ่งหญิงซุปเปอร์สตาร์ชาวไทย ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่าเธอเก่งรอบด้านจริงๆ สำหรับนักร้องดอกหญ้าอย่างต่าย อรทัย ในสถานการณ์แบบนี้ก่อนหน้านี้เธอนั้นก็ยังขายสินค้าที่เป็นของกินเล่น และผ้าไหมสวยๆ ได้โพสต์อินสตาแกรมขอวางไมค์ปั้นสาคูขายหารายได้เสริมช่วงโควิด ล่าสุดสาวต่าย อรทัยนั้นได้ประกาศขายผลไม้อบแห้ง หารายได้เสริมสู้โควิดอีกครั้ง โดยครั้งนี้เธอได้โพสต์ระบุข้อความว่า สินค้าตัวใหม่ล่าสุดจากบ้านอเอง เสนอผลไม้รวมอบแห้ง อเอง มาแล้วค่ะ พรุ่งนี้เราจะนำไปมอบเป็นของขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ พร้อมชุด พี พี อี หน้ากาก เค เอ็น เก้าสิบห้า อาหารและน้ำดื่ม ที่โรงพยาบาลสนามเอราวัณสอง บางกอกอารีนา หนองจอกค่ะ สนใจอินบ็อกซ์ไปที่แฟนเพจ บ้านอเอง เด้อจ้า อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้ยอดขายปังๆด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอทคอม และขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปของกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ